พวกเราสอนเสร็จแล้วนะครับพวกเราออกได้แล้วครับ
พงษ์บดินทร์เขาชอบเรียนกับอาจารย์ค่ะ
เสียงใครวะ
พงศ์บดินทร์ชอบเรียนกับอาจารย์นะอาจารย์ก็ชอบสอนกับพงศ์บดินทร์ครับ
อ๋ออ๋อเหรอ
ถ้าเธอปากหวานมา
อ๋อเหรอ
ถ้าเธอปากหวานมาฉันก็ปากหวานกลับไป
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ได้วะ พลอยชมพู พลอยชมพูเธอลองเปลี่ยนอย่างอื่นบ้างได้ไหมมันน่ากลัววะ
อะ อ๋อได้ค่ะ อาจารย์เคยเห็นมะเขือยาวไหมคะ
<laughs> ทำไมชีวิตเธอมันวนเวียนอยู่แค่นี้วะ มันฝรั่งวะเฮ้ยน่าเกลียดว่ะ
หนูอยากให้อาจารย์หัวเราะ
น่าเกลียดว่ะดูสิ ดู ไม่ใช่แค่อาจารย์หัวเราะหรอก
หนูเป็นขนมปังให้อาจารย์ก็ได้
ไม่ใช่แค่อาจารย์หัวเราะหรอกตอนนี้กันสุดาเขาก็ขำมากแล้วตอนนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย ขนมอะไร
อันนี้คือขนมปัง อาจารย์เคยกินขนมปังไหมคะ
เคยแต่ไม่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้น่ากลัวนะถ้าขนมปังมันพูดได้
เออน่ากลัวนะคะหนูใช้อะไรก็น่ากลัวอาจารย์
ขนมปังมันพูดได้แล้วมันมีปากพูดได้อย่างนี้ผมไม่กล้ากินแล้ววะ
เฮ้ย อาจารย์หนูมีอะไรให้ดู